ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุขนำเนาะวันนี้สิพาพี่พ่อน้องมาหว่านแหหมายคลองครับคลองนี่มันเป็นคลองที่ผมเคยมาหว่านประจำนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันเหลือหน่อยแล้วนะครับเนาะไม่รู้ว่ามันสิพ่อมีปลาเหลือหลอดเขาบ่นะครับเนาะเดี๋ยวสิว่านซุ่มไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อหาปลาไปเฮ็ดกับข้าวแลงนะครับเนาะได้ปลาหยังก็เอาเบิดละครับขอให้เป็นปลาเนาะ ไปครับไปลุ้นกันครับเดี๋ยวว่านซุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เอาเดี๋ยวลองมึงพี่น้องซุ่มเอามองนี้ก่อนหกๆนี่ละ โอ้ แหไม่ค่อยบานมันได้ครับเดี๋ยวลองงมมึง ซุ่มๆงมเบิ่งนะครับนะพี่น้องเนาะเพื่อนมีปลาใหญ่ถ้าบ่มีก็ห้าวครับ ไม่ร้ายขนาดพี่น้อง พอปลาตองครับปลาตองกับปลาขี้เดือด แหบ่ค่อยบานปานใดเนาะ เพิ่นนี่ปลาคอหลงเหลือ มีปลาใหญ่หรอพี่น้อง ดีนะแหบ่บานดีแต่แหบานดีนี่เต็มไม้นะพี่น้องไม้อยู่ฟังบักหลาย โอ้มีปลาคออยู่ พี่ปลาคอเสยพี่น้องนี่ ลุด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  โอ้ปลาคอหน่อย บ่หลอดตาแหบ่หลุดแน่นอน แบบนี้ คนหากินหลายนะครับบ่อนี่คลองนี่ เขาเจ้ามาวันเกือบทุกมือละผมเพิ่งว่างออกมาเนาะ โอ้มีปลาขี่ขมพร้อม โอ้พอได้อยู่ครับพี่น้อง แหน่หลายโอ้มาตอง แหน่กันหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับบาทแรก <laughs> นี่ครับบาทแรก แต่ปลาตองไก่ตัวหนึ่งอยู่นี่ มันมันมันอยู่ มีปลาคอน้อยพ่อมพี่น้อง นี่ครับปลาตองไก่ตัวงามโอ้ฟังหันก่อน นี่มีปลาคอหน่อยติดมานำพี่น้อง หัวบนล้มตาแหแหสามเส้นนะพี่น้องนะ แหตาสามเส้นนะครับเนาะ รูดออกเลยป่ะ <laughs> มันติดเขาข้างในนะต้องรูดเอา โอ้บนหลอดตาแหเนาะ ถือว่าเป็นปลาเบิดครับวางไว้ก่อน ไม่ก็ไร นี่ครับนี่ปลาขาว ปลาขาวปลาขี้ขมปลาซ่า ปลาข้าวสูตรนั่นแหละครับปลาขาวห้องแดงนะครับเนาะ นี่ นี่ครับ ผมงามอยู่ นั่นนั่นก็มีแต่ปลากีเดือดนะครับเนาะ แม่กันไรวันนี้ครับปลากีเดือด โอเคครับนี่นะปลา ตัวสีงามกับสีมีซิมนี่แหละครับที่เหลือจะเป็นปลากีเดือดเนาะนี่หลายเติบอยู่เดี๋ยวแกแหแกปลาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งบาทต่อไปครับ ครับเดี๋ยวก็สิล่องวันกวมยาฟังนั่นเบิ้งน้ำเนาะเพื่อมีปลาคอไปสุกอยู่เนาะเนาะหมองนี้มันเป็นเหอะไหมครับ ลองเบิ้งลองเบิ้งเพื่อหมัน โอ้ บ้านกับบ่ฮอด โอ้ ปลาดุกพี่น้อง นี่ครับปลาดุกตัวงามครับ เดี๋ยวไปใส่ถุงแล้วเอากล่องมาเมื่อไก่นะครับเนาะ นี่ครับนี่ครับช่วยอีกเทื่อนึงปลาดุกปลาดุก ตัวงามอยู่ไข่ท้องไข่ของลองหนาที่ไข่ครับนี่ เว้ยกับผมเดี๋ยวไปเอาปลาไปใส่ถุงแล้วกะ เดี๋ยวเอากล่องเอาลงไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอาพี่น้องตอนนี้ก็ย้ายกล้องลงมาแล้วนะครับเนาะเมื่อกี้ก็มันเอาปลาดุกไปใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองลงมืออีกครับเพิ่นมีอีกเนาะเพิ่นมีครูเพื่อนปลุกนะครับเนาะ บอกแล้วว่ามันมีปลาอยู่แล้วครับในบ่อนี่ในหนองนี่เนาะแต่ว่ามันจะไปสุกอยู่แถวไหนเท่านั้นแหละ โอ้มิดจัดแล้วพี่น้อง มาสู้แล้วเนาะน่าจะเบิดแล้ว โอเคครับผมมือแฮ เดี๋ยวไปบ้านไหมเนาะ ครับตอนนี้วันซุ่มมาหลายรอบแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวที่ล่องจอบบอนมั้งครับพี่น้องเพื่อมันมีปลามาบอนนะครับเนาะ อ่าปลาหน่อยมันได้หลายเติบแล้วได้พอได้กินแล้วครับเดี๋ยวลองจอบบอนมึงเพื่อมันมีปลาใหญ่มาบอนนะครับเนาะเอาครับ โอ้พี่น้องนั่งจอบโดนแล้วว่าบอลเดี๋ยวสิบ้านกวมมองนานาเดี๋ยวตรงนานี่นะครับเนาะมันมีกอบัวกับแหนอยู่ น่าจะมีปลาอยู่ครับเดี๋ยวลองวานกวมเบิ้ง จอบบอนโดนหลายบ่บอนนะครับเนาะ เดี๋ยวปลดแหลงน้ำกันครับ มิดซอยม้อยพี่น้องบ่มีหยังเลยบ่ตึกบ่ตักเลยครับ เอา ตอนนี้มันก็แรงแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวฮือแหไปสรุปผลงานกันครับ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นสรุปผลงานมันนี้นะครับเนาะ นี่ครับมีปลาดุก ปลากีเดิด ปลาขาวใสปลาตองไก่ปลาคอน้อยตัวหนึ่งนะครับเนาะหลายๆเติบครับนี่ประมาณโลกว่าแหละมันหน่อยได้ครับนี่แต่ว่าส่วนหลายมันเป็นปลากีเดือดนะครับเนาะ นั่นปลาคอน้อยมันลักออกไปแล้วครับ <laughs> อ๋ออยู่อยู่อยู่ นี่ครับ อยู่อยู่เนาะปลาคอน้อยก็อยู่ นี่ครับหลายเติบอยู่ครับพอได้กินแรงแหละครับพี่น้องเนาะหาเขาไปกินแรง นี่นะครับก็ นี่เบิ้งให้เบิ้งจ้าๆเอาด้วยครับด้วยพี่น้องเด้อนี่เพราะตอนนี้มันแรงแล้วเนาะ แล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องครับ ครับสำหรับผลงานวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับเนาะนี่ โดนๆออกมาเถอะ หนักเลยครับประมาณโลนึงอยู่นะครับเนาะตอนนี้ ฟ้าครึ้มฝนที่ตกครับอีตะเวนก็ใกล้ที่ตกดินแล้วนะครับเนาะเดี๋ยว ก็จะได้กลับบ้านนะครับเนาะพี่น้องไปล้างเนื้อล้างตัวเนาะก็ขอบคุณสุภูทุกคนที่เขามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับจะค่อยพอกันไม่คลิปหน้านะครับเนาะโดนๆออกมาหาปลาเทือหนึ่งกับมันอยู่ครับพอได้กินอยู่พี่น้องไปแล้วครับพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ